ไข่หลังกับไข่หลัง <laughs> ไข่หำมันคือกันบ่
เอาเลยบ่สิจาน
เอาแล้วมันชุกละ
มือเราได้
เอาชุดละ
จานนึง
พ่อเลย
เฮ็ดชิมโนแจ้วอันติ
เนี่ยซีนชิมไหม
ไข่หลัง
ไข่หำเอ้ยไข่หลัง <laughs> ขอพีขอโทษ
ดีคม
ซีนไม่ไหม เตรียมไว้ก้อยตามอ้ายสั่ง ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลสุขุสุคนเลยเด้อไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือ ว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ค่อยไปได้ลงน้ำนะพี่น้องเอ้ย มา เฮิรนสาวสีท่าสาวสีท่าว่าสาวซ้อนเอ้ยค่อยนะตั้งลุกตั้งลุบตั้งจมลีพวกนั้นนะ อันมาครบแบคอยมาเด้อมาจี้แบน้ำเดียวกินผู้เดียวคงเรามีมดเพราะว่ามันตัวใหญ่พวกพี่น้อง <laughs> แบตัวแบน้อยสิเจ้าเอ้ยแบน้อยล่ะ มาอัน หมามันโคบ หมามันโคบแล้วเสียดายมันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันโตตุ้ยโตงามอยู่ใดแล้วก็พาเดี๋ยวโยมมาจี้กินสองคนเพราะว่าอัน สามีเพิ่นก็ไปอยู่เนาะอันแล้วก็พอไอ้ต้นเพิ่นก็ไปอยู่พอไอ้ต้นเพิ่นไปเมือง เพิ่นไปซื้ออันเครื่องสายเพิ่นเนาะยังมีทันมาอยู่ แล้วก็ซุมคอยก็จะลุยสองคนกับสาวสี <laughs> จี้แบสองคนแล้วมันละเป็นนะเลยใครอยู่แบโตวีใหญ่เนาะพี่น้องแบโตน้อยแล้วก็พาได้กินสองคน มันละเป็นนะเลยเนาะไปติดตามเบิ่งน้ำเดียวนี่ละพี่น้องเอ้ยสาวสีเพิ่นนั่งกองไฟกับป๊อกอยู่มาฮอด ดังไฟ
บายดี
ดังไฟแล้วละบ่
ไฟแล้วละ ไฟท่าจนโสด2 ชั่วโมงก็ไม่มา
โอ้ยซากแบด พอดีรถกับหนาวๆนี่เนาะมื้อนี้นะลมหนาวอีกแล้วเจ้าเอ้ย
ลมหนาวเมื่อวานนี่ก็ลมหนาวแห้งมื้อนี้ก็แห้งแห้งกับวันนี้
เมื่อวานนี้นะฮ้อนเนี่ยได้เมื่อวานนี้หามื้อนี้นะลมแห้ง แต่ว่าไม่ได้หนาวไม่ค่อยหนาวเนาะ
ค่อยหนาว
ลมแห้งแต่ไม่ค่อยหนาว มันเริ่มจะหนาวอีกบนนั้นเลย อย่าลมมือนึงมือที่สองลมมาใหม่ โอ้จี้แล้วผู้เดียวว่าบาด
จี้เลยได้พี่น้องเอ้ย เอาไฟลุกก็ฟาดโดนแล้ว ลุกเก่งก็
อันนั้นเอาไว้นะ ออกมาอันนั้นบอก นี่บอก
เจ็ดปูดอน แบกกับพี่น้องเอ้ย โอ้มันกะ มาเอาไปชี้ ท่านแต่ชามขาทุกคน
แบสามกา
แบน่ะตุ้ยตุ้ยแบ โตกะโจะโจะ ตุ้ยกะตุ้ยโจะกะโจะ โอ้ยแฮมแล้วบัดนี้หนาวกายเป็นฮ้อนแล้วบัด
ยิบมาเจ้า
แม่จับกันแม่จำกาทุกคนเลย คนก็ตลกพอแห้งแม่ยังตลกอยู่
สามกะ
แม่จำกาพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ มันนั้นแล้ว มันนั้น โจมันมีมัน
มาข้างหลัง
โอ้ยฮอนฮอนฮอน ได้ชุกหมดแล้ว โอ้ขึ้นมามีการเบ่งห้องอยู่เลยเนี่ย ว่า
เอาแม่แฮนนั่นน่ะ
โย นี่อยู่ได้
ก็เอ้ยพี่แม่มึงเอ้ย
โอ้ยมาคือมันพอมาเนาะ พูดมันที แต่ตอนนี้หน่อย
ลอกหนังมันออกเนาะ
เย็ดเอง
เป็นหำมัน
ที่นี่ ที่บ้า เธอห้ามมันบอกห้ามไปแล้วผู้หญิง นี่แม่นผู้ชาย
แน่ เจ้าลอยอ่องลอง โอ้ยจักน้อยจักใหญ่เนาะ
มือหักอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาบอบบี้มันเถอะ
ดูเยอะชูเยอะ
ยังเสียเจาะเสียเจ้
บีมันก็งามเนื้อมันก็งาม อ่ะเอาน้ำใหม่อ่ะ
แม่บ่ได้เป็นจัง
เขาว่ามันคือโจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี้ค่ะตอนนี้ยังคือโจ๊ะเหรอ มาแน่นอน
นั่นเลย
โคแล้วแล้วนั่นเอาหนังมันออกพี่น้องเนื้อมันขาวขาว อัน พี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าคือเฮาก่อนนี่เด้อทุกค่อยกินปิ้งแบ่เฮาก่อนนี่เพิ่นว่ามาแน่นอนสะซอนอันนี้นี่มีแม้นมาสาบานได้พี่น้อง แบ่น้อยพี่น้องเอ้ย แบ่น้อยเด้อสุเจ้าเด้ออย่าบูลลี่กันเด้อมันบ่แม่นมาเด้อ
เอา
เอาเป็นพาเปล่า
ชุดแล้วเอาเป็นคาแล้วก็ มันเฮ็ดเป็นคาไปแห้ง
นี่เฮา เติมพลังแน่ เออ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญ <laughs> บ่สมู
เอาฮักกันก็พอแล้วอีเลยแม่จ๊ะ
รวยหรือจนบ่สำคัญ เฮาฮักกัน ก็พอแล
ต้ึง
วโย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 
<laughs> ยุยยุยยุยโอ้โหก็ชนชาติคักเลยพี่น้องตัวยุงอัน
อันนี้เอาเป็นขาแบบนี้เลยวะหรือว่าเอาเป็นซีน
นี่แม่นลิ
เฮ็ด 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 <laughs> เอาเป็นซีนเอาไปเลย มันยังชุกไว
แล้ว
เนาะ
ชาวซีกตามหัวชิเคอร์ทุกคนนะ หัวชิเคอร์แล้วก็กระเทียม เนี่ย ไปเที่ยวกันไหม ไปกะลีไป
หวา
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไปกับพี่แล้วจะตาย
พี่จะไปกินตับ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับเจ้า วิววิวว้าว
โอ้ยสอนธรรมดาเด้อสอนเด้อ เดี๋ยวจะบอกเฮ้ยชุรอมันก่อน
ชัวดังเดี๋ยวพัวได้ยินเดี๋ยวพัวได้ยิน
นี่ตัวเคลื่อนไปสอน
ไม่ได้ตกเหินต่ำๆนึง เอานัวๆเด้อ
นอนทำได้ สิใส่กันนอนหลายๆให้
มันเค็มนะคะเนาะ
น้ำตาล
เอาไม่ๆนะ
เชื่อระบบวะ
ยัง
ปรุงไปสมองเลื่อนไปพี่น้อง
<laughs>
ลืมเส้นน้ำตาล
ว่าเลยเซอร์เลยยัง คือแดงจึ้งครึ่งแทละละ สีน้ำตาลเนาะบ่
น้ำตาลออก สีกันนอ ถึงมากเฮากะ สุดยอดเลยโอ้โหเธอ ไม่ปาด
มานี่ เดี๋ยวฉันกินดิบ
อันนั้นดิ หัวใจมันดิ
หัวใจมันจักหาขลุ่นเอาละ
มีเห็นชงหน่อยนะ
ไข่หลังอะนะ
ให้ลังบ่
มีจักไข่หลังมีจักคลำแล้ววะเนี่ย
ยายซื่อๆ สาวซีนั่นบ่ฮู้อิหยัง
ไข่หลังกับไข่หลัง <laughs> ไข่หำมันคือกันบ่
บ่ฮู้ค่อยก็บ่ได้เบิ่ง
<laughs> นี่หัวใจอยู่พี่หัวใจอยู่พี่
คือบ่อันนี้ใครลังไงคือบ่
แต่อันนี้ต้องถามผู้ชาย
ย่ามาสาวซ้อนเคยเห็น
โอ้ยชาบานลูกเราเพื่อนเราพี่เคยเห็นใครหำ <laughs> ใหญ่ชำนี้ละสาบานได้เลยล่ะถ้าเพื่อนพี่เคยเห็นนะ
มายกมา
โอ้
ป้ากินบ่อย
ชิ้นสันมัน
แซ่บแท้ว่า
ชิ้นสันชิ้นสัน แมนชิ้นเธอดิ
กินฉัน กินค่ะ
เออ ป้าทางพุ่นไม้แล้วพี่น้องมันตามพุ่น แฮมแฮมแฮม ขึ้นหอมตรวจตรวจอะไรพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเด็ดพักก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยชาวสีเพิ่นเผาท่าแล้วก็ไปเด็ดพักค่อยอ้อมมาแต่เด็ดพักเพื่อเพิ่นไปหาตำจุกตำเจียวเนาะพี่น้อง ไปเด็ดพักมากินกับก่อนหาพักสี่พักห้าพักหกไปเลยพี่น้องเอ้ยหาได้พักเพื่อกินอันนั้นเนาะ หาพักตามโซนชาวสีนี่โซนเพิ่น มีพักเพิ่นได้เด้ โอ้ยผักสลัดหากระบงเนาะ ผักซี่ผักหอมผักโบ มะเขือนี่แหละละแซ่บกว่าหมู่นี่ เพราะว่าอีฉันมักกินมะเขือเด้อ มันไม่มีหน่วยมีเขาหน่วยใหญ่มีแต่หน่วยน้อยๆเจ้า มะเขือก็ มันกกดีเขากินดุเนาะ หน่วยน้อยหน่วยเล็ก ผักซี่กันพี่น้อง ผักซี่ชาวซีนี่วาดลายอะไรนี่ เรามักกินผักซี่ ในกำนึงแล้วน่าจะพอแล้วเนาะ เอาลายเดี๋ยวเพิ่นปล่อยเนี่ย เอาผักกาดอันนี้ก็นำพี่น้องเอ้ยโอ้ผักกาดกับพ่อยได้เนี่ย มันกินเนี่ยมันกรอบติเบิ่งทำท้าเฮาฮักนี่ตอนเฮาฮักนี่เด้อ ฮะ ฮักตบฮักตบเลยจ้ะ เพราะว่ามันพ่อน้ำ ผักหอม แก้เลี่ยนนะผักหอม นี่กำหนึ่งพอประมาณนี้ เดี๋ยวกินลายเพิ่นหายเสือเฮาหัน ว่าพ่อเอาว่าพ่อเอาเลยอยู่นะลูกแล้วว่าสาวสิ
เคยชุกแล้วล่ะอัน ตะแกรงนี้พี่น้อย เดี๋ยวเฮาชุกตะแกรงนี้เฮากะสิตามแจ้วฟาดเลยได้คน
เออฟาดรถ
ฟาดโลด
ค่อยเอาพักมาแล้วละได้
ฟาดเลยแล้ว
ฟาดก็ฟาดแล้วได้
โต อ๋อเลยบ่ชจอน
เอาแล้วมันชุกละ
มือเราได้ โอ้ยจับมัน จะไปก็รีบไป
โอ้ ฮ้อน
ไปกับน้องแล้วสบาย เดี๋ยวสิว่าไปกินตับ
ไม่ละนั่นนะ ตัวนี้นะไม่ละตัวนี้
แม่บอก
แบบมันห้าวเอาไผ่เคอพวกเราไผ่แห้ง
วาย
รักษาไม่ดีนะเธอ พอดีพอดีอันนี้นะพอดีเอารถ
พอดีบ่
ถ้าสสีอ้อนี่จะเอาซุดไม้เซอร์ได้พี่น้องเอ้ย
นี่พอดี
พอดี
อันนี้ก็พอดี
กระดูก
ยังอีกชุดนึงถ้าจะซอยไปเอาเสื้อบัด
มาย่างใหม่
สีอ้อละ
ย่างใหม่ก่อน ชุดนี้นะกระดูกได้ทองลาย พอไอ้ต้นมาเฮ้อล้างผักพอดี <laughs> มาแล้วก็ใช้งานเลย สุบแน่ไปพี่เลย <laughs> หมดเท่านั้นเนี่ยหวานโอ้โหนะ
โอ้ยนี่เล่นทางไป
ไปเชื่อ
เที่ยวเราเอา
มันจะสุกรอบที่สองแล้วได้ อ่ะค่ะมาดู สมาชิกใหม่มาซอยเนี่ยดู
นี่สอนได้ชุดล้อมาสวยได้ไหมได้
เออเพิ่นมาแตะเมือง
ได้ไปได้พระวันญา
พี่เคยเด้อพี่เคยพา
เคยพระวะ
คนไม่ได้ผ่า คนนี่
<laughs> พี่เคยมีอันพระตะคน
ไม่รู้
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ดิ
เดี๋ยวบีมันนะเฮ้ย
จักดิ
ข้างแน่ตีบีมันนะ แม่ตีมีมักบ่
เสื้อโลด
เยอะ
ดูหันล่ะ เห็นอย่าทิมนะเด้เตีย บ่ทิมไม่ไปละ เชื่อบ่พี่มั้งไป
เชื่อ
จักเนี่ย
ไม่จับมันนะ ตามกินชิมแล้ว
จักไปทิม
ฉันบ่ชอบขมปันใดแต่กินได้อยู่แต่บ่ชอบทางบีบ่ ยังบีดู อยู่เบิ่งบียังแน่
เห็นดีเคยฮะ
ไม่เห็นค่อยน่ะเห็นแล้ว FC ยังไม่เห็น ตะเวนต่อตาเพิ่น
ดีคม
ซีนไม่เตรียมไว้ก้อยตามอ้ายสั่ง อันนี้ซีนเฮามันสุกแล้วเฮาจะมาซอยได้อพี่น้องไอ้บัดนี้
จะนอนก่อน
เอามามีดกิโลซีน มามีดมามีดมา
ผมเห็นละ
มีดนี่มีเฮา
พงไปเจอตี ที่พงเต็มเลยสิโห
กูจิบข้าวไปไหนต่อ
<laughs>
เอาเฮ้ยค่อยก่อนลืมเข้าเลย
ติดข้าวน้อยข้าวน้อยละ
พ่อว่าอะไร
เฮ็ดชิมโนแจ้วอันตี
เนี่ยซีนชิมไหม
คือมากเลย สิเจ
เอาซีนมาคุยล้อมๆมึง ผมชอบปรุงเอา
ขึ้นมาก่อน นี่ผมอยู่ นี่เด้อ
ยังไม่หมดทำเลย
แห้งลูก
ข้าวหมดกันเด้อ
กินเพื่อล่าหมูเนี่ย
เด็กเศร้า เด็กเศร้า หมูลางสบาย
โอ้ยตก ตกก็เก็บได้มันตกทีหลัง
ดื่มเจ้ากินเก้า
อย่างเลยจะเข้าล่างนะ
แซ่บเจ้าได้พี่น้อง มันหอมเจ๊ดังตวนตวนเลยนะ
แค่หมูก้อน
เอาก่อนหมูแล้วนี่
ก้อนนะสองคนเนาะก้อนเนาะ
<laughs>
กินก่อน
ยามมากลางคืนเจอเด็กก็ล่าง
แต่แซ่บพี่น้องมีผักมียามีแก้วมีจุ นี่
อืม
แต่ข้าวเจอเป็นเลิกข้าวนะ
เขา
เห็นห้อยช้างนะ
หลายแต่น้อยๆทุกคน
ช้างลงกินน้ำตีนผู้ทั้งแห่
เด็กปีใหม่จังนึงสองคน
เอาพวกละลายด้วย เต็มติ๊บ นี่ล่ะ
ห่อเสื้อผักยังแซ่บ
ไม่ได้รีบก่อนแซ่บ
เกลือจริง
แซ่บก่อน เอ้ยสาปลาก็มากินน้ำบาดนี่มาสาวสีท่าลงมือก้อนแล้วได้3-4 มือเลย
เอาเลย
ต้นพอยต้นไก่ก่อนกินแล้วได้พี่
แนวกินนะ แนวกินยังตะแกรงหนึ่งกู
ยังแกงหนึ่งบ่
ฉันจะปลานึ่งข้าวอยู่ได้กินแล้วป่ะเนี่ย ตัวพี่นึ่งข้าวแล้ว
เลิกกินรถพี่น้องเอ้ยจะได้ตอนเลย
คืออะไร
กินก็พักกะล่ำนะเฮาเดียวเนาะกินกะปิกับจี้อ่ะ จักไปเชื่อเด้อตับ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  กินไข่กินไข่
มาทำ
กินไข่อันนี้ก่อน
แล้วแรงมั้งล่ะ
ใครหลัง
กินไข่หำเอ้ยไข่หลัง ขอพีชขอโทษ โอ้ยพืชแล้วชูเจ้า
ผักเม็ดและชงนานหมูยางให้มากินเมื่ออื่นก็เม็ดแล้ว
แซ่บกินกระพัง
เฮ้ยพูดลายพักไม่ใช่ที่นี่
เนี่ยพี่
เข้ามาหน่อยเลย
บ้านชงนาน
ให้มันกินมกอ่ะพี่เอ็ม มาเจอนะ
โอ้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อยู่ดุมมันอะ
หลายๆนี่ มันพ้นแล้ว ตามนานวัน ผมว่านมันเป็นเงินดุง
ดีบ่
บ่นะ
เอาสิ ไปแล้วก็ลูกๆก็ไม่ได้กินมัน
ขโมยล่ะ
ทำ
เมื่อคำสุดท้าย
กดเอาแล้วก็ได้
คนทาง
เอาจะไปกินข้าวดิ
ไปบ่ได้ก่อนเด้อ
มันอาจขึ้นลง
ก่อน
น้องเขาเจ้า
มุนนะ
ต้องบ่อยมันเงินแล้วบัด
บ่ได้อายอะไร
อิ่มแล้วบ่
ยังเลยยังก็ ไปต่อละ
มากินข้าว
เขาหล่นไปดูปลาไม่ใช่
ก่อนไม่ชอบเด้อ
มาเด้อ
งาน บ่ง่อยไม่ฮอดเธอเลย
ทำจะมียันมืดประมาณ น่าจะมียังมีฮอดชูน
ดำหน้าบ้านเด้อ เออเฮ็ดดินนั่นแล้วมื้อนี้
มาเด้อ
ไม่ได้กินแข้งเด้อ
แต่สีเพิ่นยังมีอิ่มขยับไปขยับมาอยู่จุค่อยอิ่มแล้วล่ะพี่น้องยังอยู่แต่แกงนี่ก็ยังมีท่านเมิด ไม่ปิ้งนี่ก็ยังเต็มอยู่ยังมีท่านเมิดพี่น้องเอ้ย ละอิ่มก่อนละพาเดี๋ยวมือแล้วมันนี่ขำละพี่น้องเอ้ย ตับมันเดินนี่เด้อ มือก่อนเด้อ ขอบมกขอบเจอหลายๆเด้
โลด
<laughs> กองไว้ตรงนั้นแหละ
ตอนจนนั้นแหละเธอ
กองไว้ตรงนั้นแหละ
ก่อน
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้ก็เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่อีเด้อขอขอบคุณผู้ติดตามและรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สอนตลอดมาเนาะพี่น้องเมื่อก่อนค้ำละ เพื่อสาวซีเพื่อนนั่น กินอยู่นี่แล้ว <laughs> เมื่อก่อน
บายบาย
บายบายไปก่อนเด้อ